ดินแดนอีสานสมัยก่อนเป็นดินแดนแห่งมนตาอาคมสายเวทมีครูบาอาจารย์ที่แก่ก้านในวิชาอาคมมาแต่การโบราณมีการศึกษาเล่าสืบทอกันมาเป็นเวลาอันยาวนานเช่นวิชาป้องกันตัวรักษาตัวหนังเหนียวยูยงคงกรัณฑ์การแก้ถอดถอนคุณใสผูกปากสันร้ายด้วยเวทมนต์สเสน่ห์เมตตามหานิยมวิชากระงตนล่องหนยนระยะทางและวิชา ทำร้ายทำร้ายผู้อื่นด้วยสัตว์อเนรลับเช่นฝังหุ่นเสกตะปูเสกหนังควายเสกกันไกเข้าท้องบังฟันบิดไส้เสกได้ให้เป็นงูเสกใบพูให้เป็นมแมลงป่องพีโพงยาสั่งวิชาเหล่านี้มีครบาจารที่แก่กล้าทั้งข้ารืหัดและคารวาสในเมืองขุนขันแลมเพลใกล้เคียงแทบใช้แดนขเขมรซึ่งหลวงพ่อสายได้เลือกศึกษาวิชาศาสตร์ที่ดี สามารถเลือกช่วยรักษาผู้อื่นที่เดือดร้อนรวมถึงวิชาที่จําเป็นในการป้องกันตัวจากอาจารย์จอมขมังเวทที่เป็นคารวาชชาวไทยและอาจารย์เมืองเขมรกัมพูชานอกจากนี้ยังได้ศึกษาวิชาอาคมท่านยังได้ศึกษาสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานทั้งสายเขมรและสายไทยมีประสบการณ์มากมายท่านละให้ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดฟังปัจจุบัน หลวงพ่อเทระสังขาแล้วเมื่อวันที่24สิงหาคมปีพุทธศักราช2558เวลา2นาฬิกาศริอายุรวมได้75ปีพษา5 5